เป็นคูปอง500 บาทไปลงทะเบียนกับน้องเพื่อจะรับคูปองเป็นเงินสดนะครับโอเคครับเดี๋ยวรับฟังน้องก็เดินได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะเราจะเริ่มจับกันแล้วนะคะ ถ้าใครมารบกวนไปต่อข้างหลังเลยค่ะ เพราะหนูเห็นผู้ชายคนนี้เป็นคนแรก
จับสลากนะคะ คูปอง100 ใบจ้ะ
ขอทีละคนนะคะ อ่าที่ อ่าหยิบได้เลยค่ะ ที่มันเป็นคูปองเป็นกระดาษนะคะใช่ค่ะ ลุ้นนะคะจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้า มีสเปรย์ฉีดน้ำหอมไอฉีดผม แล้วก็ยาดม
ใจเย็นๆนะคะ ลูกค้าได้จับทุกคนนะคะ ไม่ต้องพูด ให้กันนะคะ ได้ขนม
ได้ขนมค่ะ นี่ค่ะ
เขาให้ทำอะไร นี่ครับต่อแถวเลยครับนู่นครับ ทางแถวอยู่นู่นเลยครับ ต่อแถวเลยค่ะ
ได้สเปรย์บำรุงผมค่ะพี่ผู้ชายได้สเปรย์บำรุงผม
จับของรางวัลนะคะ
นี่ค่ะ รอตรงนี้นะนี่ค่ะ ขนมค่ะพี่ผู้หญิง อุ้ยลึกๆเลย ค่ะ
จับอยู่ด้านนอกนะคะจับสลากนะคะ
คูปอง500 บาทค่ะพี่ผู้หญิงคนนี้ออกไปแล้วพี่ผู้ ไปรับได้ดูแล้วค่ะขอบัตรประชาชนด้วยค่ะเราออกมาข้างหน้าเลยค่ะ
มีคนได้ไปนะคะ
ได้ไปช็อปต่อนะคะ
ถ้าไม่ได้ของรางวัลก็มีสินค้าอย่างอื่นให้นะคะ ของรางวัล500 บาทนะคะ
รอจนได้
เอาได้ชุดเซ็ตแม่บ้านค่ะ ค่ะจับได้เลยค่ะ คูปอง500 บาทออกไปแล้วหนึ่งรางวัล
รอบนี้นะครับเราจะเอาแค่100 คนเท่านั้นนะครับเราจะเอาแค่100 คนเท่านั้นนะครับสำหรับรอบนี้นะครับสำหรับรอบนี้
ยาดมแก่นจันทร์ค่ะ
ขนมค่ะ
ยาดมแก่นแก้วนะคะ
ขนมนะคะ
ไม่ต้องมีบิน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยาดมจันแก้วไหมคะ
ลุ้นรางวัลนะคะลุ้นรางวัล
ได้ยาดมค่ะ ยาดมสมุนไพรค่ะ
หมดรอบนี้แล้วก็ ผู้ประกาศ ผู้ประกาศจะมาจับคูปอง
ไม่ไหว แกะแล้วเดินไปเลย
อะไรนะครับ
หยิบออกมาแล้วค่ะถือไว้ก่อนนะคะ อันนั้นแหละค่ะจำได้ เดี๋ยวรบกวนเดินมาตรงนี้นะคะ ไปเร็วไหมคะ ออกไปแล้วจับ
สเปรย์บำรุงผมนะคะลูกค้า
เอาโอเคนะครับ รอบนี้นะครับเจ๊เล้งให้พิเศษเลยนะครับสามารถจับคูปองได้ฟรีๆเลยรอบต่อไปต้องซื้อครบ500 บาทแล้วนะครับถึงมีสิทธิ์จับคูปองนะครับ อันนี้คือรอบแรกนะครับเพราะฉะนั้นจะให้แค่
มาเลยค่ะ
คิวคุณผู้หญิงเสื้อขาวนะครับคนสุดท้ายนะครับต่อไปนะครับตอนเที่ยงนะครับเราจะต้องซื้อครบ500 บาทแล้วนะครับถึงจะมีสิทธิ์มาจับคูปองนะครับ
อันนี้ยังไปต่อแถวได้
รอบนี้เป็นรอบพิเศษค่ะ
ทุกวันนะครับทุกวัน
ได้สเปรย์
สมุนไพรไหมคะยาดมสมุนไพรจันแก้วค่ะหอมหอม
ลุ้นลองลุ้นรางวัลนะคะ
3 กระปุกแถม1 กระปุกค่ะเฉพาะงานนี้นะคะ
ไปรับข้างหน้าได้เลย ค่ะเดี๋ยวไปรับข้างหน้าเลยนะคะเดี๋ยวเดินอ้อมทางนี้นะคะลูกค้า เอ้ย
เราดูแถวนะคะ แถวยาว
ข้างหน้าเลยนะคะเดินอ้อมที่
ยาดมสมุนไพรจันแก้วค่ะ3 กระปุก100
100 คนนะคะ วันละ 100
ข้างหน้าเลยเดินอ้อมไปได้เลย
500 บาท
ครับเดี๋ยวไปอ้อมไปข้างหน้าเลยค่ะ
ออกมาทางนี้
อ้อมมา
เราจะให้ครับโอกาสพิเศษสำหรับ วันแรกรอบแรกในการเปิดงานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหลังจากนี้นะครับต้องซื้อครบ500 บาทนะครับถึงจะมาจับคูปองได้นะครับแจ้งพนักงานทุกคนเลยนะครับพนักงานในร้านทุกคนแคชเชียร์ทุกคนนะครับแจ้งลูกค้าด้วยนะครับว่าซื้อครบ500 บาทถึงจะออกมาจับคูปองได้นะครับ หลังจากทางนี้หลังจากรอบนี้นะครับ รับทราบและวอแจ้งคุณขวัญแก้วด้วยนะครับชั้น1ชั้น2ชั้น3นะครับ ซื้อครบ500 บาทถึงมาจับคูปองหน้างานได้นะครับ
แถวยาวเลยค่ะ100 คนนะคะ ค่ะ มาจากที่ไหนคะพี่
จากลำลูกกา
คะ
จากลำลูกกา
โอ้ขอให้โชคดีนะคะ
พี่แพรวพี่ตาครับ ต่อไปต้องซื้อครบ500นะฮะหาอะไร รอบนี้รอบพิเศษค่ะ รอบนี้รอบพิเศษ รอบพิเศษสำหรับเริ่มงานเท่านั้นนะครับ100 คนแรกของงานปีนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ซื้อครบ500 บาทนะครับ ถึงจะได้จับคูปองนะครับ
บรรยากาศมีร้านค้าร่วมนะคะ ร้านค้าร่วมอยู่ด้านหน้านะคะ ขายดีจ้ะ
ของ500 บาทไปที่สองออกแล้วนี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปวนไปรับคูปองได้เลย
ได้แล้วนะคะคูปอง
ลงทะเบียนรับคูปองเห็นไหมครับเจ๊เล้งแจกจริงนะครับเจ๊เล้งแจกจริง
ค่ะ 2 ใบ ได้2 ใบจ้ะ
แค่ซื้อของครบ500 บาทนะครับไปลุ้นรับคูปองได้เลยนะครับ
ตั้งแต่ลุ้นมา
ไปลุ้นรับคูปองชิงโชคเพิ่มลุ้นรับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ซื้อครบ500 บาทนะครับ ใครที่รอแถวจับคูปองอยู่นะขอด่วนนิดนึงนะครับ ขอด่วนนิดนึงคนรอคิวเยอะนะครับ คนรอคิวเยอะ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ